สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำวุ้นเส้นผัดไข่นะคะ สูตรง่ายๆบ้านเจ๊ทิค่ะ เริ่มจากการเตรียมผักก่อนนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นหมูสับค่ะ เริ่มจากเจียวกระเทียมเลยนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้หอมเลยค่ะ นี่นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บของน้ำมันกระเด็นอยู่นะคะเนี่ยตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่หมูค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองเราเริ่มใส่หมูสับลงไปนะคะ จากนั้นเราก็รวนหมูสับค่ะ รวนไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูสับเริ่มสุกสักนิดนึงนะคะ เราจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ณ จุดนี้นะคะ นะคะ เราเริ่มรวนไปเรื่อยๆค่ะ เราใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ ของเราจะหั่นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันจะได้พอดีคำแล้วก็สุกง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะ เราหั่นข้าวโพดอ่อนแล้วเราใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ ไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนักนะคะ แล้วเราก็ผัดต่อไปค่ะ ผัดต่อไปจนหมูสุกนะคะ แล้วก็ข้าวโพดสุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปทำตามดูได้เลยนะคะเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ เริ่มใส่วุ้นเส้นแล้ว ใส่ลงไปค่ะ ใส่แล้วเราก็ผัดเหมือนเดิมค่ะ ผัดไปง่ายๆเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เติมไปอีกหน่อยค่ะ รู้สึกว่าวุ้นเส้นจะน้อยเกินไป เราเติมเพิ่มไปอีกค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อจนหมูสุกอะค่ะ นี่นะคะ หมูกับข้าวโพดเริ่มสุกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานี่ต่อค่ะ เริ่มปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่รสดีนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ เราจะใส่รสดี น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะคะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ให้มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะคะ เราคือทางบ้านเราไม่ทานเผ็ดนะคะ เราก็จะไม่ใส่พริกไทยเยอะนะคะ ใส่หัวหอมใหญ่ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ หัวหอมใหญ่กับมะเขือเทศใส่ลงไปแล้วก็ผัดต่อไปจนสุกอะนะคะ จนมะเขือเทศกับหัวหอมใหญ่สุกนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่กันค่ะ นะคะ เราใส่ไข่ลงไปตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อจะให้นุ่มนะคะ แล้วแต่บางท่านนะคะ อาจจะใส่ไข่แยกตรงอื่นก็ได้ แต่เราใส่ไปตรงนี้นะคะ ให้ไข่กับวุ้นเส้นกลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็แห้งนะคะ วุ้นเส้นอิ่มน้ำแล้วแห้งค่ะ นี่นะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ แค่ประมาณ3นาทีก็ได้รับทานกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็เติมผักค่ะ คือบางบ้านอาจจะใช้เป็นหัวหอมนะคะ แต่บ้านเราใช้เป็นต้นโอค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ชอบผักอะไรก็นำมาเติมได้เลยนะคะ ชอบผักอะไรก็ทานแบบนั้นเลยนะคะ ชอบแบบไหนทานแบบนั้นนะคะ ส่วนเราทานแบบนี้ค่ะ นี่นะ ผัดง่ายๆค่ะ สะดวกประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ สำหรับใครอยากลองทำดูก็แนะนำเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วุ้นเส้นผัดไข่สูตรง่ายๆ บ้านเจทิค่ะ